สวัสดีจ้า มื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลยจ้า ตื่นมาหยังวะติ ตื่นมาเย็บกระชังปลาจ้าพี่น้อง เนื่องจากว่ามื้อคืนน่ะฝนได้ตกหนัก ตกคักตกแน่ค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดนำไอ้ลูกปลาที่ซื้อมาไว้ในกระชังบกค่ะ ก็เลยนอนบ่หลับซ้ำ บาดนี้ก็ได้ตื่นมาเย็บกระชังปลาอย่างที่เห็นนี่ล่ะจ้า แต่อีหลีแล้วก็เตรียมซื้อผ้ามุ้งมาไว้หลายมื้อแล้วจ้า แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลาได้นั่งเย็บจักเทื่อ บัดพอมาเห็นปลาเจ้าของตายหลาย ตายคักตายแน่ เนื่องจากว่ามันน็อกน้ำละมั้งค่ะ เห็นปลาตายหลายก็เลยได้ปลีกเวลามานั่งเย็บให้มันแล้วก่อนนะว่า ก็นั่งเย็บอยู่แบบนี้ล่ะค่ะ ตั้งแต่ตื่นตี 4 จนฮอด 7 โมงครึ่งค่ะ ก็ได้เวลาไปให้อาหารหมู ก็เลยปลีกโตไปให้อาหารหมูก่อน ไปทำความสะอาดคอกหมูก่อน สายๆ ประมาณ 9 โมงก็มาต่อค่ะ การที่เฮาได้เฮ็ดอิหยังใช้เองนี่ มันก็เกิดความภูมิใจเด้อค่ะ อยู่นี่ก็เน้นประหยัดค่ะ หลังจากที่เย็บกระชังเสร็จแล้ว สามีเสร็จภารกิจของเพิ่นแล้ว ก็เลยได้ใช้สามีมาเลือกไม้ให้ค่ะ ไม้ที่ใช้นี่คือเป็นไม้ยูคาเก่าจากคอกหมูเก่าที่บ่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว นางก็เลือกเอาลำตรงๆ งามๆ ให้มันเหมาะสมออกมาให้ค่ะ ก็ลำเลียงออกมาเพื่อที่จะเตรียมไปเฮ็ดขอบกระชังให้ มื้อนี้ก็ได้เย็บกระชังเสร็จไปสองอันค่ะ จากคำนวณเบิ่งแล้วก็สิได้ใช้ไม้อยู่เจ็ดท่อนค่ะ สามีเพิ่นก็เลือกออกมาให้ แล้วก็เตรียมโต โตใดที่มันอันนี้มีตะปูตอกกลับบ่ได้ เพิ่นก็ตอกกันเก็บกับตะปูแบบนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ หลังสิตอกตะปูเสร็จแล้ว เฮาก็ได้รวบรวมไม้ไปไว้ที่ตรงที่เฮาสิทำกระชังค่ะ บัดทีนี้ไม้พร้อมแล้ว กระชังเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาขั้นตอนในการประกอบเด้อจ้ะ ขั้นตอนในการประกอบนี่ก็สิผูกกระชังกับขอบไม้แบบนี้ล่ะค่ะ ผูกไปเรื่อยๆ จนแล้วอะค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่ากระชังตัวนี้มันสิเฮ็ดยากอย่างหนึ่ง คือเฮาเอากระชังเก่ากับกระชังใหม่มาผูกต่อกันค่ะ พอแต่ผูกเสร็จแล้วก็ให้เพิ่นมาประกอบขึ้นรูปขึ้นร่างให้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเฮาเน้นที่ของใช้แล้วเอามาเฮ็ดเพื่อประหยัดต้นทุนเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ใช้แกลลอนใส่กากน้ำตาลเก่านะคะ มาเฮ็ด อย่างที่บอกละจ้ะว่ากระชังตัวนี้มันสิยากอยู่อย่างหนึ่ง คือแบบว่าเอากระชังใหม่กับกระชังเก่ามาผูกต่อกันค่ะ บัดทีนี้พอแต่เสร็จแล้วก็เอาลงไปให้มันลอยน้ำค่ะ ในการเอาลงนี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างบ่อยากลงน้ำ บ่อยากเปียกน้ำค่ะ ก็เลยได้ทยอยทยอยเอาลงเทื่อละข้างเทื่อละข้างแบบนี้ค่ะ ดันดันลงไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยจ้ะ ช่วงที่เอากระชังลงนี่ก็ค่อนข้างทุลักทุเลแบบนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งแหน่เพิ่นน่ะ ปีนขึ้นปีนลงอยู่ส่ำนั้นล่ะจ้ะ หลังจากเอากระชังลงแล้ว เฮาก็เอาปลามาปล่อยค่ะ เป็นจั่งใดคะ กระชังที่เฮาเฮ็ดเองก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่เด้อจ้า